นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจาก9พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริง ที่กล้ายืนยันว่าดีจริง เห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดี ที่ใช้แล้ว ดีจริง เห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรก และไม่มีผลข้างเคียง จึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดี มีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย โดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลีย หรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืน ช่วยคลายความเครียด ไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจาง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต ให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้ โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ ปรับฮอร์โมน และให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ความดัน หัวใจ เบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวขาว ใส อมชมพู เปล่งปลั่ง ลดจุดด่างดำ